อ่าใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะขอให้ทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะเอ่อมีความสุขมากๆ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดนะคะก่อนที่จะลุยงานต่อๆไป
ครับ ครับผม plan อะไรไว้ปีหน้าก็
นะคะ
plan ไว้แล้วก็สู้มันต่อไปนะครับอ่าแล้วก็ถ้าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางอย่าง
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ่าปลอดภัยนะครับผม สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดา ยมยิน ขอพรจากฟ้า ท่านสุขสีโปรดประทานพรด้วยปราณี ล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ สวัสดีวันปีใหม่เธออ้าวโซโล่หน่อยพี่พี่แอน เอาไวลี่มา เออ อ่ามา สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดา ลง เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยิน พรจากฟ้า บรรดาท่านสุขสีโปรดประทาน ปานี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคช่วยกันเท่านี้ ให้บรรดา ปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี วันปี ใหม่ เธอ